ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ผู้อยู่ที่บ้านร่องกล้าค่ะ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นประมาณวันที่ 10 กว่ามกราคมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกพญาเสือโคร่งนะคะกำลังบานเลยค่ะ หรือเรียกว่าดอกซากุระเมืองไทยนั่นเองนะคะ ผู้ก็เลยจะพาทุกคนมาชมดอกพญาเสือโคร่งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มบานกันละ มองไม่ค่อยเห็นเนาะกล้องนี้ก็จะพามาชมดอกพญาเสือโคร่งกันที่ บ้านร่องกล้ากันค่ะทุกคน ก็อีกอย่างนะคะ ช่วงนี้ถ้ามาคือมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ ใบเมเปิ้ลสีแดงนะคะกำลังสีแดงเลยค่ะ แต่ว่ามันเริ่มแดงไม่สดแล้วนะคะ ก็มีอีกหนึ่งจุดที่แวะถ่ายรูปกันได้ก็คือที่โรงเรียนการเมืองการทหารค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนะคะ ผู้ไม่ได้นอนกางเต็นท์ที่บ้านร่องกล้านะคะ ผู้กางเต็นท์ที่ลานสวนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ก็อากาศเย็นสบายค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวภูหินร่องกล้านะคะ ในช่วงประมาณวันที่ 10 กว่ามกราคมค่ะ ก็จะได้เที่ยวถึง 2 อย่างเลยนะคะ ก็จะได้เที่ยวชม ดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยนะคะ ก็ที่บ้านร่องกล้านะคะ แล้วก็สามารถนั่งรถกระบะค่ะ เหมาลำได้นะคะ ลำละ 1,000 บาทขึ้นไปชมที่ภูลมโลก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เหมาลำก็คือเราก็แชร์กับคนอื่นไปด้วยกันได้นะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างนะคะ อย่างที่2ก็คือ ชมใบเมเปิลที่โรงเรียนการเมืองการทหารค่ะ อันนี้เราก็เดินผ่านสะพานมาแล้วนะคะ นี่บรรยากาศที่บ้านร่องกล้าค่ะ บ้านร่องกล้านะคะ เป็นเมืองเล็กๆในหุบเขาค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ไม่เท่าไหร่ก็ถึงทางขึ้นค่ะ เนี่ยทางขึ้นพอข้ามสะพานมาปุ๊บก็จะเป็นทางขึ้นไปเลย แล้ววันนี้วันเสาร์นะคะ คนก็เที่ยวพลุกพล่านกันเลย เดี๋ยวผู้จะพาทุกคนไปถ่ายรูปดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ที่วัดป่าภูหินร่องกล้าค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ฝั่งนั้นก็เป็นสะพานข้ามหมู่บ้านมานะคะ พอเข้าตัวเมืองหมู่บ้านมานะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมชนบ้านที่อยู่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถพร้อม ลานที่ชาวบ้านขายของค่ะ ตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งที่หมู่บ้านนะคะ ก็เริ่มบานแล้วค่ะ แต่ว่าชาวบ้านบอกว่า มันบานไม่พร้อมกันนะคะ ก็จะมี ส่วนที่ ทยอยทยอยบานนะคะ พูดง่ายๆ แต่เราก็สามารถเดินเล่นถ่าย รูปเล่นในบ้านร่องกล้าได้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ดอกพญาเสือโคร่งในตัวหมู่บ้านค่ะ ก็ยังสวยสดใสอยู่นะคะ ถ่ายรูปได้สวยงามค่ะ นี่ ประมาณนี้ ก็พอข้ามสะพานมานะคะ ก็สามารถเลี้ยวซ้ายที่1หรือว่าเลี้ยวซ้ายที่2มาวัดป่าภูหินร่องกล้าได้เลยค่ะทุกคน พอมาถึงนะคะ ก็ ทางซ้ายก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทุกคน ทางขวานี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นทางขึ้นจุดชมวิวนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็มีจุดบริการห้องน้ำสะดวกให้ไปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย เขาบอกว่าเดินประมาณ300เมตรก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ทางเดินก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ใส่รองเท้าผ้าใบก็จะสะดวกสุดนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่มากนะคะ แต่ว่า คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ขึ้นภูลมโลนะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนไปถ่าย ดอกพญาเสือโคร่งจนบนจุดชมวิว วัดป่าภูหินร่องกล้านะคะ ซึ่งมันจะมองเห็น หมู่บ้านร่องกล้าค่ะ เห็นทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ถึงข้างบนจุดชมวิวแล้วค่ะทุกคนเดินมาไม่ถึง10นาทีนะคะแป๊บเดียวจริงๆค่ะ แล้วระหว่างทางเดินมาก็ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้สองฝั่งตลอดทางเลยค่ะ นี่มองเห็นสีชมพู ต้นพญาเสือโคร่งที่บ้านร่องกล้าด้วยค่ะ สวยมากเลย นี่นะคะ นี่ข้างบนแต่ต้นข้างบนก็คือ ยังบานไม่หมดนะคะ แต่ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นคือบ้านร่องกล้านะคะ เห็นแบบสีชมพู เป็นหย่อมๆเลยค่ะ ว้าว อ๋อ นั่นเลยค่ะ อันนั้นคือถนนเส้นหลักนะคะ ถนนเส้นหลักของหมู่บ้าน ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างบน โอ้ย น้ำกระเด็น นี่ค่ะ ประมาณนี้
ว้าว ไม่รู้เส้นหลักคือไหนนะคะ มีสองเส้น เส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ
ส่วนฝั่งจุดชมวิววัดป่าภูหินร่องกล้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ จะชมพูเป็นเรือๆแบบนี้นะคะ แต่มันก็ยังบานไม่สุดค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วมองย้อนกลับไป ก็จะเป็น บ้านร่องกล้านะคะ เป็นหมู่บ้าน เล็กๆในหุบเขาค่ะ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่จะกางเต็นท์ในพื้นที่ของโรงเรียนที่บ้านร่องกล้าค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สแกน QR code นะคะ แล้วก็บริจาคเงินตามศรัทธาเลยค่ะ ก็จะเป็น ลานอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นสัดส่วนข้างไปค่ะ แล้วข้างหลังนะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวอย่างนี้เลย ก็นะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่ภูหินร่องกล้าในช่วงประมาณต้นเดือนมกรานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาดูดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ที่บ้านร่องกล้ากันด้วยค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขึ้นมาจุดชมวิวข้างบนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นวิวข้างล่างนะคะ เป็นบ้านร่องกล้าเลยค่ะ ก็ใช้เวลาเดินไม่มากนะคะ ประมาณ 300 เมตรไม่ถึง 10 นาทีก็ได้ละ แล้วก็นอกจากได้มาดูดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยแล้วนะคะ ก็ยังสามารถ อาจจะโชคดีได้มาถ่ายรูปใบเมเปิ้ลสีแดงที่โรงเรียนการเมืองการทหารด้วยค่ะทุกคน ก็พูดง่ายๆก็คือมาทีเดียวนะคะ ได้เที่ยว2งานเลยค่ะ ก็ยังไงก็หาโอกาสมาเที่ยวที่ บ้านร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะทุกคน ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยละกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย